สวัสดีค่ะเพื่อนๆดิฉันพิรวรรณรอดมายุนะคะ ผู้แนะนำคุณสุพนัทคุณกันณฐาแก้วสีนวมนะคะ วันนี้พร้อมกับน้องรัฐนะคะ วันเองก็ได้ลงมาพื้นที่เกี่ยวกับเกษตรกรนะคะ แล้วก็ได้มาเจอพี่คนนี้ที่นั่งอยู่นี้ก็คือเจ้าของไร่ผักกาดหอมนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณพี่กันเนาะให้คุณพี่ได้นำชื่อก่อนนะคะ เชิญค่ะ
ชื่อออนมหาดเล็กค่ะ ปลูกพื้นที่ผักอยู่ที่เขตดอนตูมจังหวัดนครปฐมค่ะ
แล้วคุณพี่ได้ทานเสริมอาหารยูมิโกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นอย่างไรบ้างคะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะ
ทานห่อแรกนะคะ เป็นคนที่นอนไม่หลับอะค่ะ พอทานเข้าไปแล้วก็จะหลับหลับหลับลึกค่ะ ตื่นขึ้นมาก็สดชื่น
อ่า เลยเปิดใจเลยใช่ไหมคะ วันนี้เปิดใจด้วยชุดนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพียงแค่กล่องเดียวก็สามารถโยงธุรกิจได้เลยนะคะ วันนี้คุณพี่ก็พร้อมตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในเรื่องเสริมอาหารของคนไม่พอวันนี้คุณพี่ยังได้เปิดใจเกี่ยวกับเซอร์อาเขาเรียกว่าอาหารพืชก็คือไมโครมิกซุปเปอร์ไมโครมิกของเรานั่นเองนะคะ ให้คุณพี่นะคะแชร์ประสบการณ์ว่า หลังจากที่ก่อนที่ยังไม่ได้พ่นตัวนี้ลงไปไมโครมิกลงไปแล้วหลังจากพ่นไปกี่วันแล้วรู้สึกผักเราเป็นอย่างไรบ้าง เชิญค่ะคุณพี่
มันแบบขยายกอให้ใบพึ่ง กอใหญ่ มันไวมากอะ แค่วันเดียวเองอะ
เขาเรียกว่ามันขยายกอให้ให้แตกกอใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ไรใบมันก็เมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยใหญ่แล้วมันก็ผึ่งก็หมายความว่ามันบานออกมาอีกค่ะ
ใช่ใบ ใช่ มันบานค่ะ
ทำให้มีผลผลิตมากขึ้นเพิ่มปริมาณมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าซุปเปอร์ไมโครมิกของเราน่ะเป็นอะไรที่ว่าลงทุนน้อยค่าใช้จ่ายน้อยแต่กำไรที่เราจะขายผักได้เยอะกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูแปลงผักเลยนะคะวันนั่งมองตัวนี้รู้สึกว่าว้าวกับผักมากเลยนะคะเชิญค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เรามาสู่แปลงผักกาดขาวของคุณพี่คนสวยของเราเลยนะคะเห็นไหมคะคุณพี่อ่ะเพื่อนๆน่าทานมากๆเลยโอ้โหเห็นแล้ววันน้ำลายไหลอะชอบมากเลยแบบ เฮ้ยมันน่ากินน่ะต้นย้ายใหญ่มันกรอบและใบมันก็แบบบานสะพรั่งแบบนี้ค่ะนี่คือผลงานของซุปเปอร์ไมโครมิกของเรานั่นเองนะคะเขาบอกว่าดูดซึมได้ทันทีนะคะ
กอก็ใหญ่
ฟื้นเขาเรียกว่าพืชฟื้นตัวได้เร็วนะคะพืชโตเร็วให้ผลใหญ่เร่งรากเร่งแป้งเร่งใบแต่ว่าเนี่ยเร่งเร่งรากเร่งกอเร่งใบเลยนะคะเพื่อนๆ
เขียวไว แล้วก็เขียวไวด้วยนะคะ
เห็นไหมคะ คุณพี่คะ ที่ใส่ไปหนึ่งวันน่ะรู้สึกว่าประทับใจในไมโครมิกของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแล้วจะบอกแนะนำเพื่อนเกษตรกรที่นี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ
ประหยัดต้นทุนค่ะ
แล้วทีนี้ว่า อ่าแล้วทีนี้ว่าจะให้ อ่าเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ มาถ่ายกอผักใกล้ๆน้ำลายไหลอะอยากกินนึกถึงอะไรรู้ไหมคะ
นี่มาใกล้ๆเนี่ยใหญ่
เห็นผักกาดหอม นึกถึงว่าสลัดผักสลัดผักเนาะโอ้โหผู้หญิงเราชอบนะคะ
ใช่
เป็นเขาเรียกว่า
นี่ยังไม่ได้เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ย
เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเนาะ คุณพี่คะแล้วอันนี้จะเก็บเกี่ยวในในกี่วันคะ
อีกอาทิตย์กว่า
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ เพื่อนๆแล้วทีนี้จะบอกว่าหลังจากที่คุณพี่ของเราเก็บเกี่ยวไปแล้ว เขาจะลงใหม่แล้วก็จะมีที่นี่นะคะ จะเป็นแปลงสาธิตอีกที่หนึ่งด้วยสุดยอดและตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นแทนใครคะแทนคุณพี่ชาวสวนของเรานั่นเอง เพราะว่าเขาจะได้ผลผลิตมากขึ้น ค่าใช้จ่ายน้อยลง และเขาจะมีสมาชิกหลั่งไหลเข้ามาดูแปลงผักของเขาอย่างเยอะแยะอย่างมากมายเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับคุณพี่ของเรานะคะ ที่ให้ความร่วมมือเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ